ผักชีใบเลื่อย ไม่ยากเลยนะคะท่านผู้ชม ง่ายมากๆ เพียงเราสวัสดีค่ะ วัลย์สวนครัวค่ะ วันนี้จะปลูกต้นผักชีใบเลื่อยนะคะ ก่อนที่จะปลูกเราก็นำมาแช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ เพื่อให้รากของเขาเดินนี่ค่ะ ก็จะนำไปปลูกใส่กระถาง ผักชี ซื้อมาค่ะ อันเนี้ยแล้วเราก็นำมาตัดแช่น้ำทิ้งไว้ 3-4 วัน ก็จะนำไปปลูกเนี่ยค่ะ เขาก็จะแตกขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็จะนำไปปลูกนี่ค่ะรากของเขา เป็นกระถางที่จะนำมาปลูกใส่ ในกระถางเราก็จะมีมะพร้าวสับถ่านรองที่ก้นกระถางค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีปลูกกันค่ะ ก็มีดินที่จะนำมาปลูก ดินนี้เราก็ผสมมาแล้วนะคะนี่ค่ะ เป็นดินที่ผสมแกลบแล้วก็ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็ได้นะคะมาผสมไว้อย่างละ1ส่วน ดิน1ส่วนนะคะผสม เดี๋ยวเราก็จะนำมาใส่ไว้ในเนี่ยนะคะ กระถางเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะทำการปลูก เดี๋ยวมานำดินลงไปในกระถางนะคะนี่ค่ะเราก็เอาผักชีใบเลื่อยที่เราเตรียมไว้นะคะ ตอนนี้เราก็นำดินลงมาใส่แล้วเราก็จะปลูกค่ะ ปลูกไม่ยากเลยนะคะ ผักชีใบเลื่อย หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำหมักที่เราทำไว้ค่ะนี่ค่ะน้ำจุลินทรีย์ไปผสมน้ำเพื่อรด ต้นของเขาค่ะนี่ค่ะ น้ำจุลินทรีย์ที่ทำไว้ตอนนี้ก็เป็นสี แบบนี้หมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้หมดนี้เลยนะคะ เพราะว่าที่ทำครั้งสุดท้ายนี้ก็แดงแล้วค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็แดงหมดแล้วนะคะเป็นสีแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ ไม่ต้องใส่มากค่ะเพราะว่าเป็น ผักที่ กินใบเราจะผสมแบบเจือจางแต่ถ้าเราเอานำไปรดที่โคนต้นไม้นะคะเราก็จะผสม เข้มข้น ค่ะตอนนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะแล้วก็รดน้ำเลยค่ะ เราก็ปลูกเสร็จแล้วค่ะ น้ำที่เราผสมเหลือก็มารดต้นไม้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ไม้ประดับเราก็ใช้สูตรเดียวกันนี้นะคะ มาใช้รดเป็นประจำ ตอนนี้ก็ย้ายออกมาจากใต้ต้นมะนาวแล้วนะคะสำหรับต้นไม้ต้นนี้นี่ค่ะ เพราะว่าต้นเริ่มใหญ่มากก็เลยย้ายออกมา ต้นนี้ก็กอแน่นมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็เลยย้ายออกมาไว้ตรงนี้ค่ะ ชีใบเลื่อยที่เราซื้อมา ส่วนของรากผักชีใบเลื่อยเราก็นำมาปลูกครั้งต่อไปเราก็ไม่ต้องซื้อนี่ค่ะ ปลูกแบบนี้นะคะ ไม่กี่วันก็แตกใบ ก่อนจะปลูกอย่าลืมนะคะนำไปแช่น้ำเพื่อที่ว่ารากจะได้เดินแล้วก็ใบของผักชีใบเลื่อยก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะนี่ค่ะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ ปลูกง่ายมากๆผักชีใบเลื่อยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ